มาเจอบุกโชว์โชว์ตก
โอ้โชตก เอาคือบ่เอาขึ้น
โอ้คนแล้วมันก็ตกอีกกูปาแล้วกูอยู่มา
อืมผุ่นเนาะยุ่งเอา
เบิ่งนี่ขึ้นแล้วดิเบิ่งมือหานี่
โอ้ ดีแหละยุ่งออกกำลังกาย
โอ้มาแต่ใส่เด้
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าพี่น้องทางลาวทางไทยหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวอีกแล้วเน้องพ่อแม่พี่น้องโดย กลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็คือสาวบัวมาบ้านน้องแดงน้อยเพิ่นคือเก่าเน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ก็เห็นทั้งแม่น้องแดงบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสเน้องพ่อแม่พี่น้องเนาะ อยู่รถมาพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาเข้าไปทักทายสบายดีกับแม่น้องแดงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่ามาแต่ทางไหนเนาะโดยแม่พี่น้องเนาะ กลับมาเจอแม่น้องแดงน้อย มาแต่ใช้นะสบายดี
มา สบายดีมาเจอบุกโชว์โชว์ตก
โอ้โชตก เอาคือบ่เอาขึ้น
โอ้คนแล้วมันก็ตกอีกกูปาแล้วกูอยู่มา
อืมผุ่นเนาะยุ่งเอา
เบิ่งนี่ขึ้นแล้วดิเบิ่งมือหานี่
โอ้ ดีแหละยุ่งออกกำลังกาย
โอ้มาแต่ใส่เด้เอื้อยใหญ่เฮานี่
สบายดี
โอ้ยบ่คืออยู่อะนะ
อยู่แล้วโชว์ตก
โตตกรถขี่คนได้บ่แม่นคนขี่รถได้นี่ โอ้สร้างเฮ็ดแท้บัดนี่เอาใส่บ่ได้บ่
มึงใช้บ่ได้ตัวนี้รุดตัวนี้เข่า
อ่าตัวใดรุดอะนะ
อืม
นี่มันเข่าอย่างนี้มันออกบ่ได้จุงมา
อ๋อเอาออกบ่ได้
เลย
มาแต่ไสอันนี้ค่ะ
มาเจ้าบุกโชว์
โอ้ย
โอ
มา
เจ้าผู้เฒ่าอ่ำ
้
อ่
โดยโดย
ไก่บ่
าให้รถขี่มาจน
ไกลแล้วอยู่หวัง
โอ
ฮอดเฮือนเนาะ
้
เออ
พอดีได้ออกกำลังกาย
บ่ไหวเมื่อย
เมื่อยบ่
เมื่อยแห้งให้ดีได้เนาะแม่น้องแดงเนาะ
เหมือนคนขี่คนโยรถ
พักผ่อนกันพักผ่อนกัน
โอ้ได้ไปเอาน้ำเป๊ปซี่มาให้กันได้เสยเด้อ
จะได้มีเหือมีแห้งเนาะ
โอ้
หุ่นหุ่น
โห โหโหโห
พารถกูดิ
อ๋อบ่ไล่ใจฮอดจากถิ่นพุ่นมาจักบ่
โอ้
โอ้
ทำไว้ดีๆ โอ้เนาะ บ่ขี่บ่ได้เนาะ
อ้าวขึ้นอ่ะคำไว้อ่ะ
เออข้ามบ่ได้แล้ว
เออ
อืม
ใจกูจะขึ้นจะพูดกูจะอยากมันจะโตกูอ่ะ
พา
โอ
ไอ้สิ
บ่
้
เว้ากู
ได้เลยเนาะ
แม่น
สบายด
บ่แม่นเป๊ปซี่เย็นนะโดย
ี
โอ้ย
เมื่อย
เป็ดซี่ฮ้อน
ทั้งแม่น้องแดงเมื่อยเนาะสบายดีเด้อน้องแดง
เป๊ปซี่ฮ้อน คนกะฮ้อนเนาะ
เดยเดย
โดย
โดยสบายดีน้องแดงเนาะ
สบายดี
เลย
อืม
เอาเป๊ปซี่ฮ้อนมาให้แม่น้องแดง
ไปแต่เช้าผู้บ่
แม่น
หืม
โดย
อืม
อยู่ในบ้านเพิ่นบอก
นี่อยากกินข้าวบ่พากันแบบมานี่อยากกินข้าวบ่อืม
โดย
อืมเมื่อย
น้องแดงได้ยังอันก็ ของกินแม่เด้ บ่ได้เฮ็ดบ่ หืม
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ อืมเจ้าเป็นหยังหนาคือซี่แท้น้องล่ะ
แบบแบบบ่สบายหายก็ดีแล้ว
บ่สบายโอ้ ดีดีแหละเนาะ
ดีขึ้นแล้วบ่ยิ้มได้แล้วบ่นี่
เลยเลย
เออยิ้มได้แล้ว
เป็นจักมือแล้วน้องล่ะ
ยิ้มได้
มันก็เป็นแต่คืนวัน
อืม
ไข่บ่ล่ะ
โดย
อืม
ก็คือทางน้องก็ดีเศร้าแหละเนาะน้องหล่ะเนาะอืม
โดย
ก็มีแต่
ยังเจ็บคอ
เจ็บคอ้
โอ เจ้านอนในมุ้งเด้อเด้อยันเพราะว่าช่วงนี้มันไข้เลือด
โดย
แม่นอยู่ไข้
ออกเนาะ
แม่น
โดยโดย
ยุงเนาะ
แม่น
เพราะว่ายุงก็ช่วงเข้าสู่ฤดูนี้แฮ่งหลายยุงเนาะ
โดย
แม่น
แม่น
ฝนหรือว่าฝนอยากตก
โดย
แฮงมาเรื่อยยุงน่ะ
ใครดอกเห็นเจ้ายิ้มแย้มแก้มใสก็
เห็นเจ้ายิ้มอืมทางเฮาก็
โดย
ดีใจนำ
ดีใจแม่น
อืมเนาะ คือว่าได้เนาะช่วงนี้ก็อากาศ
สู้ๆเนาะ
แม่น บางคนก็เป็นไข้เป็นหนาวแน่ไข้เลือดออก
โดย โดย
ไข้ยุง ดีแล้วเจ้าเช้าแล้วเนาะ
บ่ฟ้าวกินได้อซะเด้อเป๊ปซี่เด้อ
โดย
อืมลักษณะน้ำเย็นบ่พอ
โดย
แม่น
กินเนาะ
แม่นกินน้ำอุ่นๆน้ำอ่าบ่เย็นหั้นแหละเนาะนาง
แม่น แม่นจังบ่เจ็บคอเนาะตอนนี้ก็น้องเจ็บคอ
แม่น เจ้าอัน
อมอยู่บ่ยาน่ะน้องล่ะ ยาที่เอื้อยเอามาให้เด้ยาอมนะ
อม เบิดแล้ว
อืมเบิดแล้วเนาะ
เออแล้ว
โดย
โดย
แล้วเจ้าไปหาหมออยู่บ่ลูก
บ่
เฮ็ดได้ได้ซะ
กินยาเอา
เอ
อืม
อโดย
ยาวก็ยังดียังเซาเนาะ
แม่นถ้ามันอ่าบ่เซาจังไปหาอีกเนาะ
โดย
ดีแหละเช้าแหละ
ก็คือสิไข้นี่แหละเนาะยิ้มแย้มแหละลูกเว้า
โดย
อืม
นำได้ล่ะเอามานั่งยายโจร อันใช้มีน้ำแข็งบ่ล่ะเจ้าซื้อมาอยู่บ่
อยาก
บ่
อยากกินข้าวบ่
เอาทางเฮาก็เลย ว่า
กินข้าวก็กินข้าวก่อนก็ได้เด้อ
ทางเฮาก็บ่ได้ซื้อน้ำแข็งมายันว่าอัน ปกติมาน่ะเห็นเพิ่นซื้อเนาะ
แม่น
เออเอา
ก็ผมใจดี
ไปผู้เดียวบ่
โดย
อืม
อืมเหือแตก
พ่อน้องแดงเพิ่นไป
ขี่รถถีบ
เหือแตน
ใช้จ้ะ
ไปติ
ฮะ
พ่อน้องแดงเพิ่นไปใช้จ้ะ
ฟู
อืมไปดิน
ไกลบ่บ้านคนโซน่ะไง
อืมไกลเติบมาแล้ว
โอ
ใน้บ้านเพิ่นบอก
อืม
เข็นมาเลย
ที่
อืม
เจ้าคือบ่ป้าไว้ก็เล่นเอาดีกว่าบ่จัก
โดย
เป็นเป็นจั่งใดคือว่าบ่ถีบบ่ขี่มา
โชมันตก
โซ่โตะ
โอ
เชื่อเอาขึ้น
้โสตกก็เอาขึ้นบ่
เอาขึ้นบ่ได้บ่
เอาขึ้นได้แล้วมันไม่ตกหน่อยพอถึงพอแบบนาทีตกแหละ
โอ
พอ้หอดเอาขึ้นอีกตกอีกแหละ
โอ
อ้า
ต้องเข่
้
กู
งเด้อเข่งโฉเด้อเจ้าเข่งเป็นบ่น้องล่ะ
กูเมื่อยเลยกู
บ่มีแต่พ่อเข่งแม่เท่าหนึ่ง
อืม โดย
โดยโดย
โดย
เข่งเอาเข่งโฉเอา
เป็นเทื่อหนึ่งอันนี้เทื่อที่สอง
โฉยานตกลุ ตกลุโพด ไผน่ะ ญาติพี่น้องเจ้าบ่น้องล่ะ
กิน
อืม
โอ้บ่จักบ่
เออก็ดีขึ้นก็ดีใจแล้วล่ะเนาะเอ้าโทรศัพท์ได้ตะกี้เพิ่นบ่นาง
โดย โดย
โอ้
เขามาแต่หึงแล้วบ่
หากะมาพ่อมเจ้านี่แล้วเจ้าข่อยมาก่อนเจ้าหน่อยนึงก็เห็นเจ้าอยู่เอ้ามาแต่ไสนี่วะ
โดย โดย
กับปโรปเรใช่กันติ
แม่น
กับพอดี
โดย
ปโรปเรแห่งกับพอดีอันนั้นเลย
เอ้าไผเด้ยายโจรบ่นี่วะ
ทักทายก่อนหน้าเนาะ
แม่น
อืม
ถ้าเห็นไกลก็โอ้ยข่อยขี่ไกลปุ๊ดโลดแหละอันนี้เห็นใกล้เนาะ
<laughs> มา
โดย
อ่าหยอกเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
แม่
ให้เพิ่นอารมณ์ดี
แมน
เพิ่นก็ไปทำธุระเนาะ เพิ่นมาเมื่อยก็ให้เพิ่นอาบน้ำอาบน้ำล้างหน้าล้างตาพุ่นแหล้วเนาะ
โอ้บ่
แมน
โอ้เพิ่นฮ้อนเฮ้ย
เพิ่นจูงรถเมื่อกี้นี่
แม่น
มาแต่ตั้งไกลพูนมาแต่ทางโน้นสว่าง บ่ใกล้ปานใดนะ
เอ้า บ่ได้มีแต่ยายโจรได้บัดนี้หามีคนเข็นตามเรามาอีกล่ะ
เพิ่นสิมาฮอดมื้อนี้ แม่น มีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกอันนั้นแฮ
ใช่นะ
โดยอันนั้น
งตึกเอากระตุกน้ำใส่รถ
รถจักรได้บาทนี่
รู้จัก
น้ำเต็มอยู่
โอ
อืม
ตุกอยู่จ้ะ
้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือเส้นนี้นี่คือสิ <laughs> จูงอยู่เบิดมือมื้อนี้ <laughs> เลย
เจ้าคือสิได้เห็นดุได้เนาะน้องแรง
โดย
อืม
เพราะว่าเฮือนแคมทางเนาะก็ได้เห็นเบิดมันหยังกันเนาะนาง
อ่าเปิดรถตัวน่ะขอปิดลงน่ะ
เลย
เจ้ากินข้าวแล้วบ่จ๊ะน้องละ หึ
กินกินได้ลูก
ยัง
เอ้าคือบ่กินน่ะ
บ่อยากบ่
กินข้าวแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อืม
เออใครอยู่ซะเนาะคันว่าแซ่บเนาะ
กินข้าวแซ่บอยู่ดอก
โดย
บ่ได้ขมปากบ่
ก็คมอยู่
เออเริ่มกินแซ่บแล้วเนาะ
โดย
อืม
อืม
เลยเลยก็ก็ คอยเศร้าไปแน่เนาะของเป็นไข่
แม่น
โดย
นิ้ว
กินน้ำอุ่นน้ำหยังแหล้วจังคอเฮาจังดีไว
แม่น
โดย
ไปกินน้ำเย็นนานเช้าน้องละเอ้ย
แม่น
ไล่หยังแน่กินรอบเช้า น้องละ หึ
แกงเห็ดกับ ทอดข้าวปุ้น
ผัก
แกงเห็ดปวกบ่
บ่เห็ดดินเห็ดดอง
โอ้ของแซ่บแล้วนะ
อืมเห็ดดิน
เฮ็ดดิน
เจ้าหาใช้หานี่บ่
โดยพ่อไปหา
อื
อืม
เจ้าบ่ได้ไปบ่
ม มื้อก่อนหันก็เข้าไปน้ำสาวแพ้วเพิ่นก็ถือว่ายังบ่ออกได้เฮ็ดช่องหลอก
บ่ ไปซะเฮาไปหามื้อนี้
อืม
อืมเนาะ
เนาะ เจ้าได้จัก
ได้หลายเติบบ่น้องละ
ป่ากว้างบ่ล่ะ
ก็บ่หลายปานใด
หามาตื้มเห็ดเพาะนี่มะ
อืม
ให้ไปหาเฮ็ดเจ้านี่เฮ็ดได้จ้ะ
เนาะ
โดยโดย
แซ่บบ่น้องละ
แซ่บ
อืม
แกงเห็ดเห็ดโคกได้เนาะดำๆมันน่ะ
โดย
โอ้บ่แม่นเห็ด
เฮ็ดทาน
เห็ดถ่านในดำๆ
ทาน <laughs> ว่าออกไปเนาะ
เฮ็ดทาน
แม่น
<laughs> มั่นใจได้ข่อยก็ได้
<laughs> เห็ดโคกดำ
เห็ดโคกน่ะขาวได้เนาะ
ขาวเห็ดโคก
แม่น
เออโดยโดย
พื้นก็ห่างๆหยาบๆหน่อยเห็ดโคก
อื
โดยทางแกงแซ่บเนาะนางเนาะ
ม
แม่น
โดย
อืมบ่บ่ได้เฮ็ดเนาะสิให้เพิ่นแกงสีมือน้องแดงเป็นได้
เห็ดเกี้ย
แม่นแม่น
เด้
<laughs>
เทน่าชื่อมาเด้อ
บ่ได้ซื้อแล้วข่อยสิไปหาในป่าแล้ว
อืมเอ้าอันเฮ็ด
คำหามาใครอยู่เนาะ
เฮ็ดเพาะหนังหั้นเด้เอามาให้ทางน้องเพิ่นแกงนี่
โอ้สองสามรอบบ่ให้แกงแน่เนาะแกงก็มีแต่น้ำครึ่งหม้อพอแล้ว
วาย แม่นแม่นเจ้าแกงเป็นบ่นางเฮ็ดหยังกะ
เอา เอามาซั่งมาใส่
เอ้าเจ้าเฮ็ดกินบ่เป็นบ่
บ่เป็น บ่เป็นเฮ็ดเพาะแกงเห็ดดินเห็ดดอนเป็น
โอ้แกงเห็ดเพาะบ่เป็นบ่ต้องเอามาจ้ะ
เอ้า
เนาะเนาะบ่เอาก็ได้
ชามดอกหนึง มันน้อยเนาะนางเนาะมันเลยแกงบ่เป็น
เออๆๆดีเด้เราตัดพิเศษไปนี่เนาะ
<laughs>
แต่พิเศษว่าบ่เป็นน่ะ
โดยเฮ็ดดินเฮ็ดดอนเป็นเนาะเฮ็ด
เว้าแดง
โดย
เพาะสามดอกบ่เป็นแน่เนาะแม่นความ
แม่นความลาวแหละเฮ็ดเพาะสามดอกนั่นเก่งบ่เป็นแม่นความลาวแล้วถึกถึกถึก
กินกิน
อืมกินขนมยังมีแฮง
แล้วมีเหือมีแห้งก่อน
แม่น
ข้าเข็นรถจักรยานมาแต่ไกล
เหยาะยายจวนก่อนเอ้า
ป๊าดถึงถุงหนึงบัดนี้
มา ถุงบักใหญ่บาดเอากินกินมีแห้งแหละบาด
เห็นเราเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อืม
มีแห้งอะกะลองเพลงให้พังจักก่อนหนึ่งเนาะ
แม่น
เป็นบ่
ทั้งเต้นพุ่นแหละ
แซ่บบ่
ครับ
ห้องเพลงอะไร
ห้องเพลง
แล้วแม่น้องแดงมักห้องเพลงมักเพลงหยังก็เพลงหยังเจ้าเจ้ามัก
มีหลายกรอยู่บ่อย่าบอกได้ว่าลองเป็นแต่กรเดียว
เพลงหยังแม่น้องแดง
งามจำเถานะ
อืม
บ่ฮะ
งามซ้ำเท่านั่นก็
เป็นจักกรเขาเจ้าถาม
บ่มี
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 อืม
เป็น
เป็นแต่งามซ้ำเฒ่านะ
อืม
โอ้แสดงมาเพิ่นก็งามซ้ำเฒ่าอะไร
เออ
อืม
เพิ่นลองใช้ชีวิตเพิ่นเด้
แต่กี้บ่ได้งามแบบนี้บ่เจ้านะ
เนาะ
โดย
โอ้
อืมโดยๆเพิ่นลองใช้ชีวิตเพิ่นเองเนาะใส่ตัวเพิ่นเองแม่นซะ
อืม
แม่นบ่
งามซ้ำเท่า
อืม
แม่นบ่
ยังก็
ห้องใช้ตัวเองงามซ้ำเฒ่าบ่
โดย
อืม
อืม
ห้องใช้ตัวเองของแรกก็ฮู้อยู่เนาะตอนเฮามาเนาะโอ้เฮ็ดเจเยอยู่
แม่น
วันนี้เพราะว่าพุ่นน่ะแต่งตัวก็ได้เนาะ
งามซ้ำเท่าแหละติ
งามซ้ำเฒ่าอหลี
อืม
เพิ่นก็ยังบ่ได้เฒ่าดอกแต่ว่าเว้าหยอกเพิ่นเนาะ
แม่น
แม่น
เว้าหยอกกันพอได้หัว
สามสิบปลายเนาะแม่จอน
สิประมาณนี้แหละ
ฮอดบ่สี่สิบอายุเจ้าน่ะ
ไอ้หมู
เอ้าจักเท่าใดบาทไปตามฤดูกาลอืมบ่เป็นหยังบ่ฮู้กันเนาะ
โดย
แซ่บบ่ขนม
แล้ว
ซื้อขนมหยังซื้อเพิ่นตะวันอืม
มันมีแต่ตก
โอ
สายน้ำนะตก
้
ต้องหาแนวเต็งนะ
โอ
ต้องหาแนวแต่งไว้
้ ตกกระถังบ่น้ำตกกระถัง
เอาไม้เต็งไว้
โดย
ปิดไว้ปิด
อืม
โดยๆๆ
แล้วบ่
ทำไมปิดแล้วทำไมเต็มนั่งทางหนึ่งทางหน่อยเต็มแล้ว
นี่ทางนี้
โอ้โดย
อันนี้ค่อยไปปิดก็ได้
บ่เต็มง่ายดอกเนาะ
เราก็เฮ็ดเวียกอื่นเนาะ
มันเต็มง่ายออกมันคอย
แม่น อืมโดยใช้ลูกๆไปทางใดสองคนฉัน
น้อยนึงดิ
อันเช้าแล้วบ่บ่สบายมึง
ใครเนี่ย
ไข้แน่แหละ
โดย
เมื่อวานคือว่าเป็นไข้เบิดสองแม่ชาไม่รู้
โดย
อืม
ไป
ไข้บ่เจ้ากะ
ใครเนี่ย
ไข้ออกกำลังกายแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
แม่น
เหือแตกเหือแตนมา
โดย
จูงรถถีบบ่แม่นคนขี่รถคนรถขี่คนเนาะเหือไหลออกมาพุ่นน่ะ
แม่นรถขี่คน
เออรถขี่คน เจ้าเฮ็ดให้มันขี่เนาะขี่มันตลอดแหมบาดนี้
รับน้ำหนักแม่จรบ่ได้เลย
อือ
น้อยโพดเนาะ
โดย
รถน้อยบ่ได้ใหญ่
เออน้อยโพด
เออเพราะว่าช้ำน้องแดงเนาะ
อืม ตอนไปเด้ซะตอนไปก็โซ่ตกบ่
โดย เธอไปเธอตก
เทื่อหนึ่ง
เธอหนึ่ง
โอ้บัดมาจกตกเมื่อยเอาขึ้นแล้วติ
เออน่าขึ้นน่าขึ้น
อืม
หัวอย่างเด้บาดยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เนาะ
คืออารมณ์ดีแล้วว่ะ
ก็ อารมณ์ดีพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
สงสัยสิมีความในใจอยากอ่าเซอร์ไพรส์เฮาแหล้วเนาะ
แม่น
แม่น
สิเป็นหยังเด้เอาอ้าลองออกมาเลยคันอยากลองก็บ่ต้องยิ้มดอก
แม่นอะอดบ่ได้ก็เอาออกมาเลย
<laughs> แม่นนะแม่จอนวะ
หรือว่าสิเป็นเพลงหยังเพลงกินนมบ่
แม่น <laughs>
อืมลองเอาได้ออกใหม่ล่าสุดเพลงนั่นน่ะยิ้มมีหยังดีเนาะ
อืมมีความในหน่อยความอันในใจอยู่เนาะแม่จอนนี่เนาะ
อืมยังอัดอั้นอยู่ติ
แม่นเอาเอาเอาซ่อมเสียงไว้ดีๆหยอกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็คือสิห้องอีดีนั่นแหละ
เออ
อย่าหัว
อยู่หัวยังได้บาด
เออ ลองแล้วจะให้เพลงคือเฮาเว้ากี้นี่บ่
น้ำสาวหลวงเฮาที่ออดผู้สาวสองบ้านต้องให้
โอ้สาวน้องไห้
ก็มี ใจใจ เป็นอายเป็นตา มาน้องห่างที่กาย
เออ
มากับชายหลบมาเทียงดี น้ำตาค้างนี่กับนางไม่อายหาตา ที่ทำเฮ็ดต่อได้มาได้ก็ตาให้ก็เป็นคัน เห็นกันน้องให้เป็นสาวอายเป็นบ่าวนางเฮียงเทียงกัน
โอ้มวนมวน
น้ำตาค้างเด็กไอ้นางที่อายหาตา
โอ
ที่หัก้เฮ็ดบ่ได้มา ได้คือตานี้ก็เป็นกัน
อืม
เบิดแล้วนี่
เออ
อันก็คือเพลงออกใหม่
โดย
ม่วนม่วนม่วนไปพี่
น้ำตาข้าง
โดย
อู้
น้องเอ้ย
สาวบัวคำ
โดยน้ำตาค้างเนาะ
ได้เด้
เพลง
ม่วนม่วน
โอเคเนาะเพิ่นก็อารมณ์ดีเนาะสาวบัวคำ
อืมอ่า
แม่น
ก็คือก็อู้
คือว่าอยู่รถ
แม่น
มาแล้วก็พัก เช้ามีหยอกมีแฮงก็ร้องเพลงให้ฟัง
เอาเพลงให้ทีมงานฟังเนาะ
แม่น
เอ
เราก็ได้
อโดยโดย
ฟังกันม่วนแล้วเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเนาะ โอ้ก็
โดยโดยอะจังใดกะทางเฮาเนาะ
ก็คุยกันเบิดคุสิ่งคุอย่างแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ก็สิได้ล่ำลา
ก็คือ แม่น
แม่น
อืมก็คุยกันนานพอสมควรเนาะน้อง
เมื่อกันได้อสะเด้อบัดนี้เด้อ
สบายดี
แดงเนาะทั้งแม่น้องแดง
โดย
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 สบายดี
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 เด้อน้องแดงเด้อ
เด้อน้องแดง
สบายดี
สบายด
โดยเนาะ
โดยสบายีดีเนาะ
มามื้อใดก็ถือว่าอารมณ์ดี
แม่น
แม
ตลอดเนาะ
อารมณ์ดี
่น
โดย
ตลอด
อืม
ก็เห็นสองแม่ลูกนี่กะโอ้ยเฮากะ คลายเครียดคือกันเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ถึงเฮาสิไปอ่า เมื่อยเนาะเมื่อยมาเนาะสาวบัวเนาะฮ้อนๆมานี่กะโอ้ยมาเห็นสองแม่ลูกอารมณ์ดีเฮาก็ดีใจ
แม่นแม่น แม่นแม่น แม่นมามื้อนี้ทั้งแม่น้องแดงเพิ่นก็อยู่รถมาเมื่อยๆเนาะ
แม่น
โดย
ก็ยังมาร้องเพลงให้อัน
ให้ฟังเนาะ
แม่นก็โอ้ยเนาะ
โดยโดยเอาขอมกขอบใจเด้อสะเด้อ
โดย
มื้อหน้าลอง
โดย
โดย
ลองใหม่เนาะ
แม่น
โดย
โดยโดยไปทางเฮาก็สิได้เมื่อพ่อแม่พี่น้องเลยโดย
อันนี้ก็ถือว่า ม่วนแล้วมื้อนี้เนาะ
กลับก่อนเด้อเนาะ
โดย
โดยโดยเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในมา สิมาพังใหม่เนาะ
โดย
<laughs> ว้าน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวก็แวะเข้ามาเยี่ยมมายามทั้งน้องแดงน้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ยทางน้องเพิ่นก็ถือว่าบ่ค่อยสบายแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าทางน้องเพิ่นตอนนี้ก็ถือว่ายังเจ็บคออยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบัวนี่ก็บ่ได้มาเยี่ยมยามน้องถือว่า ได้หลายมือแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมมายามทางน้องหรือว่า แม่ของน้องก็ถือว่ายังอารมณ์ดีคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทางแม่น้องแดงเพิ่นร้องเพลงให้ฟังพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถือว่าคลายเครียดไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีอกดีใจที่เห็นแม่น้องแดงเพิ่นยังอารมณ์ดีตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี